ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ฮะ อะไรนะ ฮัลโหลใครอ่ะโทรผิดไหม
ไอ้
ฮะ
ไอ้อย่างมาหันโทรหากันเลยอ่ะ
คนที่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล พี่ทนไม่ไหวเหรอ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับแล้วก็สู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กลับมาแล้วกับการโทรป่วนคนในบ้าน Ozrealman วันนี้ได้ได้อันใหม่มาตัวเป็นเสียงสาวโทรชวนกินข้าวจีบกันมีสาวฝรั่งด้วยแล้วก็สาวอีสานก็มีเหมาะกับแต่ละคนทั้งนั้นพี่ยิ้มไปเลือกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่สำราญ พี่ชาติพี่ชาตินี่ภาษาอังกฤษเป๊ะต้องเอาสาวฝรั่งคุยกับเขา
Hello welcome have room have condom
พี่หน่องนี่น่าจะออกแนวแบบโทรชวนกินข้าว
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้ง
เพราะว่าเวลาพี่หน่องคุยกับแฟนนะ
ออกแนวป๋าออกแนวป๋า
เขาจะใส่คิคุอนุเนะ
เออตัวยังควาย
ว่าไงคะอย่างเงี้ย
ไม่รู้ลิ้นเขาอมเฮียอะไรอยู่
เขาจะมีความน่ารักมุ้งมิ้งอะเวลาเขาคุยกับแฟนเขาอะไรเงี้ยก็เลยจะเอาเสียงสาวๆที่แบบมีความออดอ้อนน่ารักน่ารักเนี่ยเอาไปคุยกับพี่หน่อง
ใช่แต่เดี๋ยวเราเอาเบอร์แปดโทรไป
อ่ะ
iPhone เนี่ยมันมีสองซิมทุกคนอาจจะงงอาจจะยังไม่รู้ใครใช้ iPhone เนี่ย
ทำยังไง
มีสองซิม
ทำได้
ทำได้เป็นซิมอิเล็กทรอนิกส์เราไปที่ศูนย์เขาแล้วเราก็เปิดเบอร์ใหม่โดยที่ไม่ต้องขอซิมใช้โทรศัพท์ sync เข้ากับเบอร์ได้เลยเป็นซิมในสมองของมันมีได้เลยทันที
เป็นเบอร์แปลก
เป็น iPhone เซินเจิ้นทันทีเลย
อ๋อ
เพราะว่าจะเป็นสองซิมทันทีเลยซัมซุงก็ทำได้ทำได้หมดแล้วเอาละเรามา
แล้วคนแรกที่เราจะโทรหาไปป่วนคือใคร
ใครดีอะ
พี่น้องก่อนเลย
พี่หน่องนะ
เริ่มที่พี่น้องก่อนเลยค่ะ
ใช่ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
หาใครครับ
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
มึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ฮัลโหล
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
คุณจะไปหาใครไม่ได้นัดกับใครไว้ครับ
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ไม่ไม่ได้ไปบ้าปะเนี่ยคุณโทรผิดปะเนี่ย
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
คุณคุณบอกว่าคุณโทรผิดแล้วแหละผมไม่นัดกับใครไว้
อืมงั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
พรุ่งนี้ก็ก็ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้นัดอะไรกับใครไว้ครับแล้วคุณเป็นใครผมก็ไม่รู้จักด้วยเนี่ย
อ๋อมาให้ได้นะหนูจะรอนะ
อุ้ยเรื่องมึงอะ
วางเว้ย
โอเคค่ะงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
อุ้ยยังไม่โอเคค่ะเลยตัว
ก็คนเขาไม่เคยคุยกันอะ
มึงเป็นใครเนี่ย
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ไม่ไม่ได้ไปบ้าปะเนี่ยคุณโทรผิดปะเนี่ย
หนูจะรอนะ
อุ้ยเรื่องมึงอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา
ลองเป็นภาษาโทรไปป่วนเลย
ผู้ชายผู้ชาย
เอาผู้ชาย
ผู้ชาย
ผัวผัวผัวโทรไปนี่นี่แบบนี้นะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hello, Food Panda po ito. Food Panda po ito.
ฮัลโหล ใช่ไหม
Paano yan, sir? May kasama ka po dyan. Hiram ka na lang po muna.
พี่พูดพูดกลางเลยพี่
Okay po, sir. Hiraman nyo na lang po muna yung kaibigan nyo. At malapit na din po kasi ako.
แม่แต่ละคนโทรหา
Na lang po ako ng tubig pagdating ko po, sir. Salamat po.
โอ้ยสัตว์ก็บอกฟังไม่รู้เรื่องมึงก็พูดเป็นชุดเลยเชียเข้าใจไหมเนี่ยว่ากูฟังไม่รู้เรื่อง
Hello, Food Panda po ito.
คุณพ่อมึงสิสัตว์กูฟังไม่ออก
เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปเข้าใจ
พ่อพ่อพ่อมึงสิสัตว์กูฟังไม่ออก
Paano yan, sir? May kasama ka po dyan. Hiram ka na lang po muna.
โอ้โหมึงไม่ต้องมาเซอร์อะไรเหี้ยกูฟังไม่ออก
Okay po, sir. Hiraman nyo na lang po muna yung kaibigan
ปูเซอร์ปูเซอร์พ่อมึงดิ
Malapit na din po kasi ako.
ไอ้เหี้ยแต่ละคนบ้าไม่ได้สัตว์
Pagdating ko po, sir. Salamat
ฟังไปแล้วอ่ะ
อย่าซีเลงเดี๋ยวซูเลงแล้วพี่สลิงแตกเยี่ยงสะง่อง
พี่น้องโทรหาพี่สำราญดีกว่า
มีสาวสำราญเอาสาว
พี่พี่พี่สำราญเอาเป็นเขาต้องเป็นอู้กับเมืองนิดนึงพี่สำราญต้องเป็นคน
ตลกอ่ะ
ไปเขาเรียกว่าบี้ต่อเลยพี่สำราญเขาน่าจะ
เดี๋ยวก่อนมันจะรับหรือเปล่าเนอะ มาแล้วพ่อตื่นแล้ว
เอาเหรอ โทรหาพ่อก่อนค่ะ อ่ะมาพูดเสียงดัง
เจอแน่คุณบุญยัง ไม่ไม่รับ
ฮัลโหล
ครับฮัลโหล
มารบกวนหรือเปล่าคะ
ครับมีอะไรครับฮัลโหล
คราวก่อนสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวยังไม่ได้ไปเลย
ฮะ ใครนะครับฮัลโหล
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเลี้ยงข้าวหมาครับ
โอเค
ผมไม่รู้ว่าใครครับเนี่ย
แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงนะคะ
ผมผมไม่รู้จักเลยฮะเนี่ยที่ไหนครับเนี่ยสายที่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหล
ครับสายที่ไหนครับเนี่ย
โทรมารบกวนหรือเปล่าคะ
ก็ก็ก็ถ้ารบกวนก็รบกวนนะครับเพราะว่าตอนนี้เลี้ยงหมาอยู่ครับ
ก่อนสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวยังไม่ได้ไปเลย
มันมันผมไปไหนไม่ได้หรอกครับมันเวลามันจำกัดนะฮะไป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 ขายของแล้วกลับมาก็มาดูแลหมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาครับ นะเดี๋ยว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 ยังไงเดี๋ยวโทรใหม่นะครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ผมเลี้ยงหมาไงครับเนี่ยเลี้ยงหมาครับ
ไม่กวนแล้วค่ะ
ครับ
แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงนะคะค่ะ
ครับ ครับครับ
แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงนะคะ
ครับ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 
แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงนะคะ
พ่อเลี้ยงข้าวหมา
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
กำลังเลี้ยงข้าวหมาก็ถ้ารบกวนก็รบกวนนะครับเพราะว่าตอนนี้เลี้ยงหมาอยู่
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อน มามา
อยากตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยข้าวหมา
ชวนไปกินข้าว
ชวนไปกินข้าวบอกเลี้ยงข้าวหมาอยู่
ลองลองเอาแบบพูดเอาเด็กๆมาไหมๆลองลองแบบว่าเอาเด็ก
เด็กๆอ่ะเด็กๆขอเด็ก
ขอแบบออดอ้อน
ออนออนป่าออนป่า
ออนป่าคนนี้
ครับ
ฮัลโหล วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ฮะ อะไรนะอะไร
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ไปหาที่บ้านอะไรครับ
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
ก็ก็ผมยังไม่รู้จักเลยใครเนี่ยแล้วผมจะไปหาคุณทำไมครับฮัลโหลที่ไหนที่ที่ที่ตลาดเหรอ
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
ที่ไหนครับเนี่ยผมผมยังไม่รู้เลยผมผมเลี้ยงหมาก่อนนะนะ ผมไม่รู้จักอ่ะนะ
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
ไปหาที่ไหนผมยังไม่รู้จักเลย
มาให้ได้นะหนูจะรอนะ
ครับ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 
โอเคค่ะ
พ่อนะใครวิ่งตลาดตัวพ่อบอกว่าเจอที่ตลาดใช่ไหมอ่ะตัว พ่อมีเมียน้อย
มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย
ตลกพ่อเอาคนแบบปั่นเลยป่ะ
เอามาแล้วมา
พูดภาษาแบบปากีไปเลยมา
ผู้หญิงผู้หญิง
คนนี้คนนี้
ผู้หญิง
โอเค
โทรี่
พ่อต้องเจอ
อินเตอร์อินเตอร์ กูยังอ่านไม่อยู่
ฮัลโหลครับ
Hi love. Ay, sorry. Andyan pala yung girlfriend mo.
อะไร อะไรครับเนี่ย
Oh, sorry. Hindi ko alam.
ฮะ
Sorry love. Hmm?
อะไร โอ้ผมผมจะปวดครับครับผมไม่รู้ ครับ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  ผมไม่รู้ว่าเนี่ยอะไรคุณโทรอะไรมาเนี่ย
Pag umalis na siya ha.
ฮะ
Sige, tawagan na lang kita.
นี่มีมีญี่ปุ่นด้วย ครับครับครับผมยังไม่ว่างนะเดี๋ยวผมเลี้ยงหมาก่อนนะครับครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรกลับครับ
Okay.
ครับ
Bye love.
ฮะ
I love you. Hi love.
ครับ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 ผมผมฟังผมฟังออกแล้ว I love you ครับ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 
I love you ฟังออก ตัวพี่ชาติอยู่กับพี่เจี๊ยบพอดีเลย
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
โทษนะ เดี๋ยวเบอร์แปลกก่อน ไอ้นี่ได้นี่ ได้แน่ได้แน่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
วันนี้จะมาหาหนูกี่โมงคะ
ใครครับ
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
ใครครับเนี่ย
อะไรอ่ะหนูรอมาหลายวันแล้วนะ
ใครโทรผิดไหมครับเนี่ย
อืม
เบอร์ใคร
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้มาหาหนูได้ไหมคะ
ใครอ่ะ คุณโทรหาเขาไหม
อ๋อมาให้ได้นะหนูจะรอนะ
โทรมาทำไมไม่รู้ยังไงเขามีผัวแล้ว
โอเคค่ะงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
มันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เดี๋ยวจะโทรมาอีกรอบ
เจอกูแน่เป็นคนเป็นคนเอาสาวลาวสาวลาว
ใครโทรมาอีกวะ
อีหนูตัวเดิมใช่ไหม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครอ่ะโทรผิดไหม
ไอ้
ฮะ
ไอ้อย่างมาหันโทรหากันเลยอ่ะ
คนที่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ ไอ้อย่างมาหันโทรหากันเลยอ่ะ
คนเหนือนะ
แต่เขาแล้วกับมาหันโทรหากันเลยเนอะ
ไม่ได้ไป
มันเดือนละคนยังไง
ไม่ได้ไป ฮัลโหลโทรผิดไหมใครโทรมาแกล้งวะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่ใครอ่ะ
ฮัลโหลนี่อยากออกฮะ วันนี้อยากออกมึงไปนอนก็ผัวคนอื่นอ่ะมันมันกอ
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียวฉันจะตบคุณให้คว่ำ
ไปนอนเอาก็ผัวคนอื่นนะมันมัน
มันเป็นใครที่ยังไม่รู้เลย
ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่หลอกกันห้ามใจ
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้ ใครอีกวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับผม
พี่ชาใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่อยู่ใครคะ
อยู่กับพี่เจี๊ยบครับ
พี่ พี่แอบมาคุยกับหนูก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พี่แอบพี่เจี๊ยบมาคุยกับหนูก่อนได้ไหมคะ
แอบไม่ทันแล้วครับพี่เจี๊ยบนั่งอยู่ข้างๆครับแอบไม่ทันแล้วครับพี่เจี๊ยบนั่งอยู่ข้างๆครับ
ก็หนูคิดถึงพี่อะทนไม่ไหวแล้วอะ
คิดถึงใครวะ
อืมทำเป็นจำไม่ได้นะคะพี่อะ
น้องใครอะจะจำได้ยังไง
เมื่อคืนเราก็เจอกันนะคะ
เจอที่ไหนครับยังไม่ได้เจอนะเมื่อคืนไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับคุณทั้งคืนใช่ไหม
ก็ตอนตีสามตีสี่อะค่ะพี่
อุ้ยไม่ใช่พี่มั้งน้องชายพี่เปล่าหน้าตาคล้ายๆกัน
เหรอคะ
ขายตรงไหนวะ
ขับออฟโรดเหมือนกันไง
เขาไม่ตีกันวะ ไม่ได้วะตัว
ตัวมึงอ่อนนะ
อ่อนอะ เขาไม่ตีกันอะ
มึงอ่อนไง
คิดไม่ทันอะ ไม่เคยโทรหาผู้ชายอะ
เรื่องปั่นตัวไม่ชูก็หรอก
งั้นตัวงั้นตัวพูด
ฮะ
งั้นตัว
มันเป็นเสียงเหมือนกระเทยเลย
เออเอาดิเอาเสียงเหมือนกระเทยเร็วเร็ว
เห็นปะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไอ้ ไอ้อย่างมาหันโทรหากันเลยอะ
ฮัลโหลใครเนี่ย
ตั้งแต่คราวแรกก็มาหันโทรหากันเลยเนอะ
อะไรโทรหันโทรหันอะไรเนี่ยใครใครเนี่ยใครในชื่อมาจากไหนเนี่ย
แล้วยังอย่างอยู่น่ะ
เนี่ยไอ้อย่างอยู่ว่าโทรศัพท์อยู่ครับ
กินข้าวละกา
อ๋อยังไม่ทันได้กินครับยังไม่พอเวลา
กินข้าวกับหยัง
ยังไม่รู้เลยครับว่าจะมีว่าจะมีอะไรกับกับข้าว ใครเนี่ยบอกก่อนใครใคร
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับหยังยังไม่ทันได้หากลับเลยครับกินข้าวกับหยังกับหยังเนี่ยใครเนี่ย
ล้ำกับเจ้า
อะไรนะ ใครวะเนี่ย บอกก่อนใครเนี่ยโทรมาจากไหนใครเนี่ย เอาดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวเมีย มันล้ำมาเริ่มเลยมันทันได้ล้ำยังไม่ทันได้เปิดเพลงจะไปล้ำมาเริ่มอะไรแล้ว
จังเลยอ่ะ
อะไรนะ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงจังเลยอ่ะใครอ่ะเอา
อาหารโทรหากันเลยน้อยใจนะเนี่ย
มันน้อยใจน้อยเจยอะไรแล้วนี่ใครนี่เอาเอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมาเอาดีๆดิ ใครวะนี่เอาเบอร์มาจากไหนเนี่ยเนี่ยเอาเอาบอกชื่อมาบอกชื่อมาเอาเบอร์เอาเบอร์ผมมาจากไหน
แล้วเมียเราไปไหน
อะไรไปไหนไปไหนนั่งอยู่เนี่ยอะไรไปไหนไปไหนเมียทำงานอะไร
ไปไหน
อะไรวะมันเอาช้าๆเอาช้าๆเอาช้า
ๆแล้วเมียเราไปไหน
กำกำเมียเราไปไหนอะไรก็ฟังรู้เรื่องแค่อันนี้อันนี้สาวเหนือก่อน
แล้วเมียเราไปไหน
เอาประโยคอื่นบ้างดิเฮ้ย
ไอ้คนนี้เขาเอาจริงเหรอ
ว่าเราจริงทุกงานเลยนะ
จริง
ไม่มันไม่ใช่ทางของเขาอันเนี้ยมันนิสัยเขาเลยคืออะไรที่คำแล้วไม่เจอหางอ่ะเอาหมด
แบบได้ยินเสียงผู้หญิงไม่ได้
ใช่
เคิมมาก
แล้วทั้งถามจริงถามจังเลยอ่ะ
เนี่ยยังยังอยู่ว่าโทรศัพท์อยู่ครับกินข้าวกับหยังยังไม่ทันได้หากลับเลยครับมันล้ำมันลืมเลยไม่ทันได้ล้ำยังไม่ทันได้เปิดเพลง
เอาแบบอดอ้อนอดอ้อน
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่เอาฝรั่งว่ามันมันมันฟังไม่ออก
รับปะวะเฮียแม่งฟุกรับทีเดียวด้วย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับ
โทรมารบกวนหรือเปล่าคะ
อะไรอะไรมันมาระเปล่าคะอะไรวะเนี่ยไข่เนี่ยมันว่างจัดหรือไงวะเนี่ยฮัลโหลโอ้ยมันขามันคือออกมาข้างนอกที่มันอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเสียงมันอู้มันอี้
คราวก่อนสัญญาว่าจะเลี้ยงข้าวยังไม่ได้ไปเลย
สัญญาจะเลี้ยงข้าวยังไม่ได้ไปเลยสัญญากับใครกูไปสัญญากับใครตอนไหนวะเนี่ยไปไหนอะไรยังไงกินข้าวที่ไหนเมื่อไหร่สิ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้คุยโทรศัพท์อยู่ครับ
โอเคงั้นไม่กวนแล้วค่ะ
อ้าวอะไรอยากมาก็มาอยากไปก็ไปจะโทรมาไหมเนี่ยเอ้า
แค่จะโทรมาบอกว่าคิดถึงนะคะ
ใครวะเฮ้ยมาคิดถึงนี่จะโทรมาซีซัวเดี๋ยวเมียมาดูโทรศัพท์เปิดเห็นเบอร์แปลกได้ก็งานงอกอีกอย่าให้กูรู้นะจะทะลวงให้ไส้ปิ้นเลยเดี๋ยวก่อน
คิดถึงคิดถึงนะคะ
เนี่ยคิดถึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะยัดไส้เลยเดี๋ยวก่อน
คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะ
ใครเอาดีๆดิ
เอาดีไหมคะจำไม้มะยมไม่ได้เลยค่ะ
น้องมายมกระดอไม่มีไม่มือไม่มือมายมมาเยมอะไร
ไม่ลอยไม้มะยมที่หน้าอกอะค่ะ
อะไรไม้มะยมอะไรที่บ้านอยู่วะ
จำรอยไม้มะยมได้ไหมคะ
ไม้มะยมไข่วะเนี่ยมันจะว่างจัดหรือไงวะเนี่ยไอ้พวกข่าเนี่ยไข่วะเนี่ยมันว่างจัดหรือไงวะไอ้พวกเนี่ย
เดินมาอีพีหน้าไปแล้ว บาย